บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ผู้นำด้านโทรคมนาคมและดิจิทัล เดินหน้าเสริมศักยภาพพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลและเทคโนโลยี ขับเคลื่อนประเทศให้เป็นเมืองอัจฉริยะ smart city ร่วมมือกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย CAAT พลิกโฉมอุตสาหกรรมโลจิสติกส์การขนส่งทางอากาศยุคใหม่ด้วยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรน พร้อมระบบบริหารจัดการจราจรทางอากาศอย่างปลอดภัยด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือ CAAT ได้ร่วมกันจัดงานแถลงข่าว การขนส่งยุคใหม่ด้วยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน The New Era of Drone Delivery ณ ห้องออดิทอเรียมชั้น สอง อาคาร เก้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เขตหลักสี่ กรุงเทพโดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และนายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดงานความร่วมมือด้านเทคโนโลยีขนส่งทางอากาศ เพื่อยกระดับธุรกิจและประโยชน์ต่อประเทศพลอากาศเอกมนัส ชวนประยูร ผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือ CAAT และพันเอกสรรพชัย หัวนัง กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT ได้ร่วมกันกล่าววัตถุประสงค์ของการจับมือกัน เพื่อพัฒนาการขนส่งยุคใหม่ด้วยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน พันเอกสรรพชัย หัวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ NT กล่าวว่า NT เป็นรากฐานสำคัญของนวัตกรรมการขนส่งทางอากาศในไทย โดยโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่เชื่อถือได้ และความร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลกผ่านเครือข่าย เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ของ NT ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ รองรับการใช้งานในภาคโลจิสติกส์ การแพทย์ และการกู้ภัยฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ พลอากาศเอกมนัส ชวนประยูร ผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการร่วมมือกับ NT ซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมและแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ครอบคลุมจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการจราจรทางอากาศของโดรนภายในงานมีการเสวนาด้านการพัฒนาธุรกิจโลจิสติกส์ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในหัวข้อทิศทางการส่งเสริมการขนส่งยุคใหม่ด้วยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน โดยพลอากาศเอกมนัส ชวนประยูร ผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ร่วมกับพันเอกสรรพชัย หัวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน และนายจตุรนต์โชคสวัสดิ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช พร้อมกิจกรรมที่น่าสนใจจากพันธมิตรทางเทคโนโลยี บริษัทไฮแลนเดอร์ประเทศอิสราเอล ที่มาสาธิตรูปแบบการขนส่งและแพลตฟอร์มดิจิทัล บริหารจัดการจราจรทางอากาศแบบครบวงจร มีระบบติดตามและบริหารจัดการอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน ยู ที เอ็ม ที่ครบสมบูรณ์ทำงานได้อย่างมีศักยภาพอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือ มีการแสดงตัวอย่างนวัตกรรมการขนส่งด้วยโดรนจากผู้ประกอบการโดรนขนส่ง สาธิตการบินทำภารกิจต่างๆ ทั้งข้ามแม่น้ำ ข้ามเกาะและข้ามเขาจาก สี่ จังหวัด NT เชื่อมั่นว่าความร่วมมือกับ CAAT จะนำมาซึ่งการขับเคลื่อนสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ smart city ที่มีบริการขนส่งด้วยโดรนอันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในทุกมิติสังคม ธุรกิจและอุตสาหกรรม ตลอดจนพัฒนานวัตกรรมโครงข่ายเชื่อมต่อและขนส่งของประเทศไทยให้ก้าวไปสู่อนาคตได้อย่างยั่งยืน